สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ Ning ก็มีข่าวมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบอีกแล้วค่ะ ลุงพลกับป้าแต๋นมาแจ้งความที่สถานีภูธรวานรนิวาสที่จังหวัดสกลนคร เนื่องจากมีกลุ่มคนบางคนที่ตั้งชื่อกลุ่มว่า ลุงพลชัยพล แล้วนำรูปภาพลุงพลมาเป็นโปรไฟล์นะคะทุกคนจ๋า มีสมาชิกอยู่ 56,703 คน ซึ่งกลุ่มดังกล่าวได้นำรูปภาพของลุงพลและคุณอุ๊บวิริยะไปทำการตัดต่อ และเพิ่มเติมข้อความ ซึ่งบางโพสต์นะคะยังเกี่ยวข้องกับสถาบันด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะจึงเดินทางมาเพื่อบันทึกประจำวันลงหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพราะกลุ่มดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลและป้าแต๋นนะคะ ในวันที่ 2 ตุลาคมนะคะ ลุงพลก็จะเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยี เวลาประมาณ 13:30 น.จะมีหมอปลา คุณอุ๊บวิริยะ และทางทนายความไปร้องทุกข์นะคะ แล้วก็กล่าวโทษกับผู้กระทำความผิดค่ะ
ฝากถึงสำหรับบุคคลที่พยายามทำให้ชื่อเสียงของลุงเสียหายนะครับ ก็ให้ท่านคิดให้ดีนะครับ ว่าการกระทำแบบนี้ควรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ซึ่งลุงพลป้าแต๋นเองก็เป็นคนบ้านๆธรรมดานะครับ บางทีบางครั้งก็ไม่มีความรู้ความสามารถถึงขนาดไปเจาะลึกอะไรพวกนี้ได้ ก็ที่ผ่านมาคือลุงพลป้าแต๋นก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกนี้นะครับ
นอกจากนี้นะคะ ลุงพลยังได้กล่าวขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ลุงพลกับป้าแต๋นสัญญาจะเป็นคนดีของสังคมตลอดไปค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังข่าวสารนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ